คลิปนี้สวดบทที่ สิบสอง ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบสอง ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิจจักขเตนะจัมปิพุเชรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอะมตังปณีตังยสสคาสกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวานยีสุเจสมาธิมา นันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะธัมโมนะ วิชติธัมปิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตชินานิมหัมพลานิธัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสานาเรนะนิกามิโนโคตมัสสาปนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรตามุตามุนิพุติง พุชมานัยดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตเจตายะติเกภวสมิงเตคีนะพีชาอวินุนหิฉันดานิพพันตทีรายทายัมปติโปยดัมปิ สังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตสะโปตสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันตโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปะระมา ปะรามะ ปะรายมาอิติกิรายมาปิตะกะปะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพะรูปตายะมา สมะโนโนคะรุยะธาตุมเมเหอัตตนาวะชานยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูภรหิตาอิเมธัมมาสัมมทามาทินาอหิตายะทุกขายสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยถะยถาตุมเหอัตนาวะชานยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐ ตุมเมเห อุปสัมปชะ วิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนปุญญานิกะยิราถสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปกโขโยทะกายเยนะสังขยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเตตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุคติงทสันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติ ยถาปัญญายะปัสสติอถานิพพินติทุเกเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุขาติยถา ปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินติทุเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินติทุเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุติยังอาทุกติกา เอดะทัญญายะเมธาวีตังหันเหยะอปัณณกังพะหุงเวสานังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามะลุขะเจตยานิมนุสสาภยัตตัสสิตา เนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสามะมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะฐานังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังสมุ ทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังไขยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสมะทาคามินังเอตังโขสรังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสามะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเนยะนัปปตังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีรัมมหีนันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปปังตังวิทามะมุปรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆารัตเตนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะปันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียก บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมัทายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณะ เรามีกรรมของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะยถาภวิสสามิ เราทำกรรมใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัจันตุสัจจายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสจิงกโรนเตถะวิหารมัทะเลเทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปปาติกานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสะมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเสปุญญสิธานิกะตัสสะยานันนานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตะปามานากา เยปิยาทุนะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทิโยทิฏฐาเมจาปายิทิถาวา อัญเยมัชฌตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโอกาลสังสรันตาภวาภเว ยาตัญเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมัง อัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสุตาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปะทันจะปปนตุเตสสะสิชะตังสุภา บทแปล ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ว่าสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ สวดมนต์จบครบ ยี่สิบเอ็ด บท